สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาชมความคืบหน้าของมังคุดปี 66 นะคะ ชุดแรกก็จะลูกประมาณนี้แล้วนะคะ ใหญ่มากหัวเขียวดีนะคะ ออกเกือบทุกต้นแล้วค่ะ ออกเกือบทุกต้นแล้ว ชุดแรกก็จะลูกประมาณนี้ค่ะ ไฟเลี้ยว ดูกันเลย อันนี้ถือว่าดกใช้ได้นะคะ ชุดนี้มีประมาณ3รุ่นค่ะ ดูกันเลย ต้นนี้ก็กำลังออก ต้นนี้กำลังออก ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ ชุดนี้ก็จะมีเกือบทุกต้นนะคะ มีน้อยแต่มีนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยเปลืองปุ๋ยยาเท่าไหร่ คือดอกจะสมบูรณ์มาก แต่มันมาพร้อมใบ <laughs> ดูกันค่ะ ชุดแรก ชุดแรก คือปีใหม่นี้ ประมาณวันที่ 5 ที่ 6 นี้ก็น่าจะบานหมด ชุดนี้นะคะ ชุดที่ 3 ชุด 2 บานแล้ว ถือว่าดกใช้ได้ นี่ถือว่าดกอยู่นะคะ แต่ดกแบบดอกนึงอะไรอย่างเงี้ย สวยงามตามท้องเรื่อง มีทุกต้นเลยนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ทุกต้นดิ เกือบทุกต้น ที่ยังไม่เห็นก็ ประมาณ สัก70ต้นได้ไหม ยังไม่ได้นับค่ะ แต่ว่า หมายถึงว่ามันออกประปรายค่ะ คือออกประปราย หมายถึงมันยังไม่ดกกำลังออกแตกตามกันมา นี่กำลังบาน ดอกเขาปีนี้สมบูรณ์มากเลยนะคะ คือมีทุกต้น เนี่ยค่ะ มีทุกต้น แต่70ต้นนั้นยังน้อยอยู่ค่ะ ยังไม่นับ กิ่งหนึ่ง3ดอก5ดอกอะไรประมาณนี้ นี่ อยากโชว์ค่ะ ดูมองไกลๆไม่เห็นนะคะ พอเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆ นี่ อ้าว หลักฐานการร่วง <laughs> บานหมดแล้วต้นนี้ ต้นนี้น่าจะมี2รุ่น 2รุ่น รุ่นที่บาน เอ้ย 3รุ่นเหมือนกัน รุ่นที่3นิดนึง ดูอะไรนี่ ดูนี่ดูใกล้ๆ <laughs> อ๋อ นี่ รุ่นนี้ก็จะมีทุกต้น แต่ มันมีแต่ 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 สวยๆ ดอกย้ายใหญ่ ดูกันเลย ดูแบบเต็มๆ ไม่ได้ตัดออก ดูกิ่งนี้สิ ดู เอามาอวด เอามาอวด ดูดูดู ชุดมีนามีทุกต้น แต่ว่า ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าต้นนี้ยังไม่เห็น ต้นนี้เห็นถึง 10 ดอกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ค่ะ เอามาอวดแค่นี้แหละค่ะ ไว้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ แค่เอามาให้ชมความคืบหน้า เป็นยังไงบ้าง ลูกเท่าไหร่แล้ว <laughs> ลูกโตขนาดไหนละ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ